วันนี้วันที่1 มิถุนายนนะคะ วันเสาร์ที่1 มิถุนายนเราอยู่ที่ตลาดปากน้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ต้นเดือนเรามีออเดอร์โรงงานนะคะ โรงงานที่รับเราประจำแล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ วันนี้มีกรอบครึ่งกิโล40ถุงแล้วก็ทองม้วนสดอีก30กล่องนะคะทองม้วนกรอบอยู่ในรถนะคะ แต่ทองม้วนสดเราลงมาเปิดหน้าร้าน เมื่อเช้าออกมาตั้งแต่เช้าถึงตั้งแต่ตี 4นะคะ ออกมาถึงที่เกือบตี 5ไม่ทันได้ทำ เพราะเรามีขายหน้าร้านด้วย ตอนนี้6 โมงกว่า เราต้องไปถึงโรงงานนะคะกำหนดส่ง7 โมงเช้ารถติดนะคะ โรงงานรถก็เยอะยิ่งฝนตก รถใหญ่วิ่งที นี้เราก็ขายหน้าร้านนะคะใครมาซื้อก็ขาย ดูบรรยากาศนะคะ หน้าตลาดสดปากน้ำนะคะ ที่ประจำเราเสาร์อาทิตย์8 ปีแล้วนะคะ เราอยู่ที่นี่ แต่เราลงเฉพาะเสาร์อาทิตย์แค่นั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ขายตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ตั้งร้านปกติเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่มีไปไหนนะคะ จะพยายามไม่หยุด ส่วนวันธรรมดาเราจะทำขนมส่งออเดอร์อยู่บ้านนะคะส่งเรามี ขาส่งขา ส่งประจำนะคะ เราก็จะมีขายออนไลน์ด้วยนะคะ อยู่บ้านจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์เราจะออกมานะคะ6 โมงเช้าถึงเที่ยงแค่นั้น ถ้าใครนะคะ มาตลาดปากน้ำหรือว่ามาชิม มากิน หาของกินนะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีร้านดังหลายร้านนะคะก๋วยเตี๋ยว แวะมาได้นะคะพิกัดเราอยู่ที่ ตรงข้ามกับป้ายตลาดบางคล้องนะคะ ตลาดสดเป็นตลาดขายอาหาร ตลาดปากน้ำสมุทรปราการ นะ เช้าก็จะเป็นน้ำเต้าหู้สุภจิตนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ขายดีมากเหมือนกัน แล้วก็เป็นอาหารทะเลฝั่งสาขาเป็นร้านโจ๊กนะคะ เยื้องเสียใหญ่หมูสดนะคะมาตรงนี้ปักหมุดมาเลยนะคะ เสียใหญ่หมูสดก็ได้ จะเห็นนะฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ก็จะมีธนาคารทั้งไทย แล้วก็ TMB นะคะหรือทหารไทยเก่าของที่นี่เขาเรียก ช่วงนี้นะคะ ต้นเดือนด้วย คนก็เยอะด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะใกล้จะถึง30กล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเร่งทำเดี๋ยวยังไงติดตามตอนต่อไปนะคะ คุณเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ